อ่ะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
แต่งงานเมื่อไหร่อะไรยังไม่มีเมียเลย
<laughs> อุ้ย
ถาม
มีอะไรอัปเดต
อ่ะเริ่มมีอะไรไหมอ่ะ ไม่มีเห็นป่ะไม่มีวิชาการไงวันนี้เรามางานวิชาการ
เอออ่าพูดถึงงานวันนี้หน่อย
จริงๆวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นงานที่แบบเปิดโลกผมมากคือ
อืม
เมื่อกี้นั่งนั่งฟัง นายแพทย์แต่ละท่านพูดเราก็แบบแอบเขินๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคคือจริงๆผมกับพี่หมอมาศกับพี่เป้ก็สนิทกันแล้วก็แบบ เคยรู้มาตลอดว่ามีการสอนเกี่ยวกับ anti aging อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วโดยส่วนตัวก็เป็นคนสนใจเรื่องการดูแลตัวเองการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้แล้วมัน
อืมอืมอืม
พอวันนี้ได้มาฟังปุ๊บมันมีหลากหลายเรื่องราวที่มันแบบว่าถ้าเรารู้ลึกๆลงไปเนี่ยมันน่าจะ ทำให้เราสิ่งที่เราทำอยู่มันมีคุณภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็สนใจแล้วก็วันนี้ได้มาอย่างที่บอกเหมือนเหมือนเปิดโลกเราเลยเรียกว่าเป็น feel เหมือนแบบได้กลับไปนั่งฟังอาจารย์สอนที่มหาลัยอีกครั้ง
<laughs> เออสนใจอยากเรียนต่อ
เออ จริงๆพูดกันจริงๆคือสนใจเลยครับสนใจอยากเรียนอยากเรียนโทต่อแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องของเวลาเรื่องของอะไรเงี้ยที่เราแบบอาจจะยังรับปากไม่ได้ว่าแบบ
อืม
คือเราเรากลัวเรื่องเวลาเรียนที่มันจะต้องจะต้อง fix อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็สนใจ
อืมก็แสดงว่าแค่เวลาเรียนไม่มีเวลาหาแฟนก็ไม่มี
จริงๆหลักๆคือถ้าสมมุติว่ามีการเรียน short term ในเรื่องที่เราสนใจก็คิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะกับเรา ใช่ๆในเรื่องแบบ
อืม
เมื่อกี้ฟังมีเรื่องเกี่ยวกับการการดูแลตัวเองเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของ sport medicine อะไรอย่างเงี้ยใช่หลายๆอย่าง
อืม จนขนาดไม่มีเวลาหาแฟนด้วยขนาดเวลาเรียนไม่มีเลย
มาโยงเข้าเรื่องนี้แหละ
แค่นิดนึงอ่ะ
ยังไงนะยังไงนะ
ก็เลยขนาดเวลาเรียนยังไม่มีแล้วเวลาหาแฟนจะมีเหรอคะพี่เกรท
เออ
นั่นน่ะดิคือเวลาเรียนมันก็ถ้าสมมติว่าจะมีเวลาเรียนก็จะคงต้องเอาเวลาที่เราออกกำลังกายดูแลตัวเองก็ก็น่าจะเอาเวลานั้นมาเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งเสริมกัน
อืม อืม
เรื่องหาแฟนไว้ที่หลัง
อืม
ครับ
ที่หลังของเราคือนานแค่ไหนพี่เกด
ให้แฟนหาเราดีกว่านะ
เออ
อืมเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้ได้อันหนึ่งแล้ว
ตอนนี้มีคนมาหาเรายัง <laughs> อ่ะตอนนี้มีคนมาหาเรายัง
ยังไม่มีมีแต่แมว
เออ
เออ โอเคเนาะ
อ่ะพูดถึงความไม่นี่หน่อยแซวเจมส์จินิดนึงนางนางข้างรักแล้วยิ่งวันเกิด
ครับ เรื่อง
เขาแซวแซวกันแบบ
อ๋อ
เออ
เป็น
นี่หาประเด็นให้แล้วนะ
เอาประเด็นคนอื่นมาพูด เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็แล้วก็เป็นความรักที่น่ารักมากๆเพราะผมก็
เออ อืม
เห็นเห็นมานานแล้ว น่ารักมากๆครับ
และแคปชั่นแคปชั่นแคปใจของเขานี่
อ๋อเรื่องแคปชั่นของเขาเขาก็ยืนหนึ่งแต่ผมว่า บางทีเขาก็สู้ผมไม่ได้นะถ้าเรื่องแคปชั่นอะไรเงี้ยเจมส์จิเออใช่
เออ จริงๆตัวเราก็มีหลายด้อมนะ
จริงๆก็ อะไรนะฮะ
เราก็มีหลายด้อมมาแบบแฟนคลับจับโยงจับจิ้นอะไร
อ๋อก็มีก็มีก็มีหลายหลายด้อมอยู่ครับแต่ก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าจะจับจิ้นคนนั้นคนนี้แต่ว่าก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เหมือนแบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่อง ใช่ใช่
อย่างอย่างอแมนด้าจริงๆก็คือเคลียร์ไปแล้วแต่เหมือนเราก็ มันเหมือนมีภาพออกมาอีกนะคะพี่เกดที่ไปทานข้าว
เนี่ยเมื่อคืนเมื่อวานก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันครับแต่ว่า
เออ
เออ
จริงๆเป็นการไปทานข้าวของ ละครเรื่องมาตาลดา
อ๋อเป็นนะเออ
ซึ่งทั้งเรื่องเลยครับ ทั้งเรื่องเลยแล้วก็แบบไปทานข้าวด้วยกัน
อืม อืม
ไม่ได้มีอะไรจริงๆครับ
อืม
ใช่ใช่
อืม พอเรามีรูปออกมาอย่างนี้คนก็ลุ้นอีกอ่ะอย่างเงี้ย
คนก็ลุ้นกันครับก็น้องก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะลุ้นเรื่องนั้นคือตอนนี้ผมว่ายังยังยังไม่มีอะไร
อืมเรามีคุยเรื่องกระแสจิ้นของเราไหมกับพี่เขา
ไม่มีนะแต่ว่าเจอกันแต่ละทีก็เหมือนจะแบบว่าเป็นไงบ้างเออเจอกันงานกินข้าวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ประมาณนั้น
เออ
เอาแล้วอย่างอย่างเวลาคนเขาจิ้นตัวพี่เกดเองโอเคไหมครับแบบตั้งแฮชทงแฮชแท็กขึ้นมา
ผมโอเค มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีอ่ะผมโอเคอยู่แล้วคือแล้วกับน้องน้องน่ารักอยู่แล้วอ่ะ
อืม
อืม
ในความเป็นในความสัมพันธ์ของผมกับน้องมันน่ารักอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย จะมีคนจิ้นผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักดีไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องลบอะไรเป็นเรื่องที่ดี
อืม
ครับผมประมาณนั้น
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ